สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ก็พบกับนิทานกฎแห่งกรรมเช่นเคยนะคะในช่วงเวลานี้ เรื่องราวของบาปบุญคุณโทษนะคะ ผลแห่งกรรมดีและก็กรรมชั่ว ที่ทุกคนจะต้องได้รับผลของมันอย่างแน่นอน ค่ะนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะเราไปฟังเรื่องราวของชายผู้หนึ่งค่ะ ค่ะน้องๆคะชายผู้นี้นะคะที่เราจะนำเรื่องของเขามาเล่าให้คุณผู้ฟังและน้องๆฟังวันนี้นะคะ เขาไปทำกรรมอะไรเอาไว้ น้องๆลองฟังดูนะคะ ชายผู้นี้นะคะ เขาทำตัวเป็นมารศาสนา เบียดบังในพระพุทธศาสนา วัดบ้านใต้ วัดใหญ่ในชุมชนชนบท อันห่างไกลความเจริญ แต่ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยผู้คนที่ศรัทธา ในองค์หลวงพ่อปาน พระพุทธรูปปางนั่งสมาธิอันศักดิ์สิทธิ์ ขนาดหน้าตัก ยี่สิบสี่ นิ้ว ที่ทำมาจากทองคำแท้ๆทั้งองค์ ผู้คน ต่างเข้ามากราบไหว้บูชากันอย่างเนืองแน่นในทุกเทศกาลวันพระสำคัญสำคัญ ซึ่งแต่ก่อน องค์ของท่านจะประดิษฐานอยู่ในศาลาร่วมใจด้านหน้า ซึ่งสถานที่คับแคบมาก แล้วก็ไม่เพียงพอกับจำนวนคน ที่จะเข้ามาสักการะ หลวงพ่อสดเจ้าอาวาส ท่านจึงได้นำ หลวงพ่อปานพระพุทธรูป มาประดิษฐานในอุโบสถ ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี่เอง สาเหตุที่ทำให้คนที่นับถือหลวงพ่อปานกันมาก ก็เป็นเพราะว่า ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ ใครขอพรอันใด ก็มักจะได้สมปรารถนากันทุกคน จนต้องมีการแก้บนกันวุ่นวายไปหมด ท่านถือเป็นที่พึ่งสุดท้ายของคนในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ แล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ ไม่มีใครมองเห็นองค์ท่าน ว่าแท้ๆแล้ว องค์ของหลวงพ่อปานพระพุทธรูปองค์นี้ เป็นทองคำที่มีมูลค่าอันมหาศาลเลยสักนิด ยกเว้น ก็แต่นายยมเท่านั้นที่มักจะเข้ามาแอบมององค์ท่าน ด้วยแววตาลุกวาว เหมือนจะเห็นสมบัติที่กองอยู่ตรงหน้า แต่ว่ายากที่จะคว้าเอาไปได้ นายยม มักจะเดินกลับออกไปอย่างหงุดหงิด แล้วก็ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา หลวงพ่อสด รู้จักนายยมดี เพราะว่าเคยบวชที่วัดนี้เมื่อหลายปีก่อนมาแล้ว นายยมเป็นคนมีนิสัยเกียจคร้าน ขี้อิจฉา ชอบนินทาใส่ร้ายผู้อื่น สมัยที่อยู่กับหลวงพ่อ นายยมก็เคยยุให้พระลูกวัดตีกันมาแล้ว นอกจากนี้ ก็ยังมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยอยู่เป็นประจำ ข้าวของเครื่องใช้ภายในวัด หรือแม้แต่พระเครื่องที่พระผู้ใหญ่หลายท่านที่นี่สะสมอยู่ ก็มักจะหายไปเสมอๆ แม้ว่าจะจับมือใครดมก็ไม่ได้ แต่ทุกคนก็ทราบดีว่า จะต้องเป็นฝีมือของพระยมแน่ๆ เพราะว่าทุกครั้งที่มีของหาย พระยม จะมีอาการปฏิเสธจนดูออกนอกหน้า แล้วก็มักจะเก็บตัวไม่พูดจากับใคร ไม่กี่วัน ก็จะมีเงินออกไปหาซื้อของมาใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย ทุกคนดีใจเป็นอย่างมาก ที่พระยม สึกออกไปจากวัดเสียได้ ถือเป็นบุญของวัดจริงๆด้วยความที่นายยมเป็นคนขี้เกียจ จึงได้ทำให้นายยมอยู่อย่างลำบากยากเข็น ไม่ค่อยมีใครมาจ้างไปตัดไม้เก็บขยะให้ เพราะว่าแกชอบอู้อยู่เป็นประจำ กลางวัน ก็มักจะแอบไปหลับที่บ้าน จะอาศัยว่าพ่อแม่เคยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่คงจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าพ่อแม่ของนายยมเสียไปหลายปี และที่บวชเป็นพระได้ ก็เพราะว่าเป็นคำขอสุดท้ายของแม่ ก่อนที่จะตายจากไป บุญกุศลและสภาพของวัด อาจจะช่วยทำให้ชีวิตของนายยมดีขึ้น แต่ก็หาไม่เป็นเช่นที่แม่ของนายยมหวังเอาไว้ก่อนตายไม่ เพราะว่าชีวิตของนายยม ยิ่งตกต่ำ มองทุกคนเหมือนศัตรู ที่คอยแต่จะเอารัดเอาเปรียบ นายยม จึงเหมือนอยู่ตัวคนเดียวมาโดยตลอด คำสอน ที่หลวงพ่อสดเคยบอกเอาไว้นั้น มันก็ไม่ได้ทำให้นิสัยของนายยมเปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่า มันกลับจะเลวลึกลงไปยิ่งขึ้น หลวงพ่อ นายยมมาอีกแล้ว นายอิ่ม สารถีวัยห้าสิบกว่าๆนั่งพนมมือบอกหลวงพ่อที่ยืนดูอยู่ที่หน้าต่างทางเข้าอุโบสถ ท่านถอนใจ ก่อนที่จะก้มหน้าบอกกับนายอิ่ม ฉันละหนักใจจริงๆนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้ายมน่ะมันกำลังคิดอะไร ทำไมหมู่เนี้ย ฉันถึงได้เห็นมันมาไหว้หลวงพ่อปานบ่อยนักนะ กระผมว่ามันอาจจะคิดขโมยหลวงพ่อปานก็ได้นะครับหลวงพ่อ นายอิ่มพนมมือบอกท่าทางครุ่นคิดแล้วก็กังวล เฮ้ยว่าไปนั่น ใครกันจะกล้าทำแบบนั้น หลวงพ่อสดยังไม่เชื่อ ก็จะมีไอ้ยมนี่แหละครับท่าน ที่องค์หลวงพ่อปานใครก็จะรู้ว่าเป็นทองคำแท้ๆ เนี่ยอาเจ๊ร้านทองมาขอช่างตีราคาให้เกือบห้าล้านบาท หลวงพ่อน่ะ ไม่คิดถึงเรื่องนี้บ้างเลยหรือครับ นายอิ่มถามกลับจึงทำให้หลวงพ่อสด คิดหนักยิ่งกว่าเดิม ฉันน่ะ ก็คิดอยู่เหมือนกันแหละ แต่เจ้ายมน่ะ มันจะเอาไปยังไงได้คนเดียวเล่า หลวงพ่อท่านขมวดคิ้วถาม หลวงพ่อ หลวงพ่อจำไม่ได้หรือไง ว่าผมน่ะก็ยกองค์ท่านคนเดียวได้ในวันที่ย้ายท่านเข้ามาในอุโบสถหลังเนี้ย นายอิ่มบอก ก็นั่นน่ะ เป็นอภินิหารของท่านที่ทำให้เองน่ะยกท่านได้ราวกับยกของที่หนักไม่ถึงหนึ่งกิโลใช่ไหมล่ะนายอิ่ม หลวงพ่อสดย้อนถาม จริงสิครับ ผมก็ลืมนึกไปว่า ท่านน่ะเป็นทองคำหนักตั้งเยอะ แต่ทำไม ผมถึงยกท่านได้ราวกับท่านน่ะเบาเหมือนไม่มีน้ำหนักเลย นายอิ่มกล่าวขึ้นอย่างประหลาดใจ เมื่อได้นึกถึงวันที่หลวงพ่อปานแสดงอภินิหารเบาเหมือนปุยนุ่นให้ทุกคนได้ประจักษ์ งั้นก็ต้องระวังกันหน่อยแล้วล่ะ นายยมน่ะนะ อาจจะพาลูกน้องมาขโมยหลวงพ่อปานเร็วๆนี้ก็ได้ เอาละ ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยนะนายอิม เสร็จแล้วอ่ะก็ปิดประตูล็อกกุญแจให้เรียบร้อย ฉันน่ะจะกลับขึ้นกุฏิแล้วล่ะ หลวงพ่อสด บอกท่าทางเหนื่อย แล้วก็อ่อนเพลีย ครับหลวงพ่อไม่ต้องเป็นห่วง ทางเนี้ยเดี๋ยวผมจะจัดการให้เรียบร้อยเลย นายอิ่มยกมือไหว้หลวงพ่อสด แล้วหลวงพ่อท่านก็เดินกลับไปที่กุฏิด้วยความไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วในคืนนั้นนั่นเอง ท่ามกลางความเงียบสงัดของวัดบ้านใต้ ที่ได้ร้างลาผู้คน ผิดกับตอนกลางวัน ที่มีแต่ผู้คนแออัดยัดเยียดเต็มไปหมด สุนัขในวัด ต่างนอนกันนิ่ง แสงจันทร์สาดส่องพอสะท้อนให้เห็นเงาของคน เดินผ่านกำแพงวัดเข้ามายังอุโบสถหลังใหม่ ที่ซึ่งมีพระประธาน แล้วก็หลวงพ่อปาน ที่ทำมาจากทองคำบริสุทธิ์ทั้งองค์ ประดิษฐานอยู่ ครู่หนึ่ง ก็ได้มีเงาของชายผู้นั้น สะเดาะกลอน เข้ามาภายในอุโบสถได้ อย่างไม่ยากเย็นนัก ราวกับว่า มีความชำนาญเป็นพิเศษ แต่หาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เพราะที่แท้ เขาก็คือนายยม ที่เคยบวชเป็นพระที่วัดแห่งนี้นั่นเอง เขาจึงรู้วิธีสะเดาะกลอน แล้วก็กุญแจประตูอุโบสถอย่างง่ายดาย ในโบสถ์หลังนั้นเงียบสนิท จนได้ยินแต่เสียงหายใจของนายยม นายยมไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปหาหลวงพ่อปานองค์สีทอง เหลืองอารามด้านหน้าทันที นายยม ลงมือช้อนมือยกที่ใต้ฐานหลวงพ่อปาน พร้อมกับออกแรงยก หลวงพ่อปาน แทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่นิดเดียว นายยม พยายามยกอยู่นาน ทั้งที่เปลี่ยนท่ายก เป็นโอบ เป็นผลัก ดัน แล้วก็ดึงทุกอย่าง แต่นายยมก็ไม่สามารถเคลื่อนหลวงพ่อปานให้ออกจากแท่นประทับรองได้ ทำไม หลวงพ่อปานจึงหนักถึงเพียงนี้ นายยมคิดโมโหอยู่ในใจ เขายังจำได้ดี ถึงวันที่เขาเห็นนายอิ่ม สารถีของวัด อุ้มหลวงพ่อปานเข้ามาวางในโบสถ์แห่งนี้ นายอิ่ม ยังได้หันมาบอกกับเขาว่า หลวงพ่อปานเบามาก ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเบาถึงขนาดนี้ ให้เด็กมายกยังขึ้นเลย แต่ทำไม ในคืนนี้เขาถึงยกองค์หลวงพ่อปานไม่ขึ้น หรือแม้แต่ จะทำให้ขยับเพียงเล็กน้อย เขายังทำไม่ได้เลย นายยมเริ่มหงุดหงิด เมื่อเอาไม่ได้ เขาคิดที่จะเผาซะเลย เพื่อเป็นการระบายความโกรธแค้น นายยมควักไฟแช็กพลาสติกสีดำออกมาจากกระเป๋ากางเกง แล้วก็กดจุดติดไฟ จ่อเปลวไฟไปที่ผ้าม่านหน้าต่าง แล้วก็พรมรองแท่นพระ ฉับพลัน ไฟก็ลุกติดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนบานประตูหน้าต่างเริ่มติดไฟ นายยมดูจนแน่ใจว่า ไฟจะไม่มอดดับเพราะว่าอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อปานอีกแล้ว แล้วเขา ก็ค่อยวิ่งหลบออกมา เสียงหมาเห่าเพราะว่าเห็นไฟกำลังไหม้อุโบสถ จึงทำให้พระในวัดตื่นมาดูกันอย่างตื่นตระหนก หลวงพ่อสดเจ้าอาวาส รีบสั่งให้พระลูกวัดนำน้ำจากแม่น้ำมาดับ ทุกคนช่วยกันโกลาหลไปหมด นายอิ่มสารถีวัดรีบวิ่งมาดูเหมือนกัน พอเห็นหลวงพ่อสดยืนดูอยู่อย่างเศร้าสลด ก็ทนไม่ได้ นายอิ่มจึงวิ่งฝ่าเปลวไฟเข้าไปในโบสถ์ เจ้าอิ่มอย่าเข้าไปข้างในนะมันอันตราย หลวงพ่อสดยกมือห้าม แต่มันก็สายเกินไปแล้ว นายอิ่มไม่ยอมฟังเขาวิ่งหายเข้าไปในโบสถ์ แล้วเพียงไม่นานนัก ไฟในอุโบสถ ก็มอดดับลงไปอย่างน่าอัศจรรย์ เล่นเอาพระลูกวัดที่เพิ่งจะหิ้วน้ำวิ่งเข้ามาหยุดยืนดู มองอย่างตกตะลึง หลวงพ่อสดจึงรีบเดินเข้าไปดู ท่านก็เห็นนายอิ่ม นอนพนมมือสลบอยู่ที่หน้าหลวงพ่อปาน หลวงพ่อสด ท่านได้เดินเข้าไปเขย่าตัวนายอิ่ม สักครู่เดียว นายอิ่มก็ลืมตาขึ้นมามองหลวงพ่อสด แล้วเขาก็ร้องไห้ออกมา พร้อมกับบอกหลวงพ่อ ด้วยน้ำเสียงอันสั่นเครือว่า หลวงพ่อ ผมขอให้หลวงปานช่วยดับไฟ ไฟดับแล้วใช่ไหมหลวงพ่อ หลวงพ่อสด ยิ้มที่มุมปาก แล้วก็พยักหน้าให้ พร้อมกับบอกนายอิ่ม ด้วยน้ำเสียงที่เป็นห่วงนายอิ่มมาก อิ่ม ฉันขอบใจอิ่มจริงๆนะ ดูสิไฟดับหมดแล้ว หลวงพ่อสดมองดูรอบๆอุโบสถไฟดับหมดแล้ว แต่ยังคงเหลือควันไฟนิดหน่อยเท่านั้น นายอิ่มกลอกตามองไปรอบๆแล้วก็ยิ้มออกมาทั้งน้ำตา หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะหลวงพ่อ นายอิ่มได้บอกหลวงพ่อสดด้วยความศรัทธาอย่างสุดๆหัวใจ ใช่ ใช่แล้วจริงๆ หลวงพ่อสดพยักหน้ารับ แล้วก็หันไปหาเด็กวัดที่ยืนดูอยู่ด้วยความตื่นตะลึง ในอภินิหารของหลวงพ่อปาน ที่ดับไฟในโบสถ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ เอาเด็กๆมาช่วยเอาตาอิ่มไปรักษาแผลด้วยนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะไปหาตำรวจสักหน่อย ใครกันนะมาเผาวัด มันเลวจริงๆ หลวงพ่อสดลุกขึ้นแล้วท่านก็เดินออกจากโบสถ์ไป ได้ปล่อยให้เด็กๆในวัด ช่วยกันแบกร่างของนายอิ่มตามออกมาอย่างทุลักทุเล ในขณะเดียวกันที่บ้านของนายยม ขวดเหล้าขาว ได้ถูกยกขึ้นใส่ปากของนายยม ที่กำลังหงุดหงิดแล้วก็มึนเมาได้ที่ เหล้าขาวหกเลอะเทอะเปรอะไปทั่วร่างของเขา เพราะว่าเขาซดเหล้าขาวอย่างมึนเมาขาดสติ พอขวดเหล้าหลุดออกจากปาก น้ำเหล้าขาว ก็ได้กระจายพุ่งออกจากปากหกลงไปที่คางแล้วก็คอเสื้อ จนทำให้เสื้อผ้าที่นายยมใส่อยู่นั้นเปียกไปหมด โถ่เอ้ย ทำไมนะ แค่พระองค์เดียว ทำไมถึงยกไม่ขึ้นวะ นายยมนั่งบ่นอย่างเจ็บใจอยู่คนเดียวที่ชานนอกบ้าน ไม่มีใครสนใจเขา เพราะว่าทุกคนต่างออกไปดูไฟที่ไหม้วัดกันหมด แล้วอยู่ๆนายยม ก็ได้หยิบบุหรี่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ แล้วก็หยิบไฟแช็กที่ใช้จุดไฟเผาวัดนั้น ออกมาจากกระเป๋ากางเกง ปากที่คาบบุหรี่อยู่ แล้วอีกมือ ก็ถือไฟแช็กสั่นไปหมด เพราะว่าความมึนเมา นิ้วโป้ง ที่ใช้จุดไฟแช็กได้ถูกกดลงอย่างแรง ทันใดนั้น ประกายไฟ ที่พุ่งจากไฟแช็กสว่างวาบ เปลวไฟได้พุ่งติดตามแล้วก็ลุกลามไปที่เสื้อผ้าแล้วก็ร่างกายของนายยมอย่างรวดเร็วเพราะว่าร่างของเขา เปียกชุ่มโชกไปด้วยเหล้าขาว ที่ถือว่า มันเป็นเชื้อไฟอย่างดี ทันใดนั้น นายยมก็ได้ตะโกนร้องอย่างตกใจสุดเสียง ความร้อน แล้วก็ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส พุ่งขึ้นสมองจนสุดที่จะทนทานได้ เขาได้ตะโกนร้องอยู่นานแต่ก็ไม่มีใครได้ยิน มือของเขา ปล่อยให้ขวดเหล้าแล้วก็ไฟแช็ก หล่นลงที่พื้น ส่วนบุหรี่นั้น ได้ถูกพ่นออกไปในตอนที่เขาเริ่มร้องอย่างตกใจแล้วก็เจ็บปวดแล้ว นายยมล้มลง กลิ้งไปกับพื้น หวังจะให้ไฟดับ แต่นั่น มันยิ่งกลับทำให้ ไฟ ทวีความรุนแรงขึ้น จนนายยมชักดิ้นชักงออย่างทุรนทุราย ยิ่งเขาดิ้นเท่าไหร่ ไฟ ก็ยิ่งลุกหนักขึ้น ไม่นานนัก นายยมก็แน่นิ่งไป มือไม้หงิกเกร็งผิวหนังไหม้เกรียมจนดูไม่เป็นผู้เป็นคน ชาวบ้านที่กลับมาจากวัดเห็นเข้าก็ตกใจรีบวิ่งไปบอกให้ผู้ใหญ่บ้านมาดู ทุกคน ต่างลงความเห็นว่า นายยม คงจะเป็นคนร้ายที่แอบเข้าไปเผาวัด ก็เลยถูกบาปกรรมเล่นงาน โดยถูกไฟเผาบ้าง เพราะว่าการเผาวัดนั้น มันเป็นบาปหนัก ผลกรรมจึงได้กลับมาสนองเร็วทันตาเห็นเลยทีเดียว แล้วอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่า นายยมคงถูกหลวงพ่อปานเล่นงาน เพราะว่ามีหลายคนสงสัยว่า นายยมอาจจะเข้าไปขโมยหลวงพ่อปานในคืนวันนั้น แต่เอาออกไปไม่ได้ ก็เลยคิดที่จะเผาท่าน แต่ด้วยอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อปานทำให้ไฟดับ แล้วก็นำไฟนั้นมาเผาร่างของนายยมแทน เพื่อเป็นการลงโทษ เล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับหลวงพ่อปาน เป็นยังไงไม่เกรียมไปเลย สะใจชาวบ้านที่เข้ามาดูกันทุกคน นี่แหละครับ ผลของการก่อกรรม เผาวัดมันบาปหนักหนา ตายไปไม่รู้กี่ชาติยังชดใช้กรรมเผาวัดไม่หมดเลย บาปกรรมก็เลยย้อนกลับมาแบบรวดเร็วฉับพลันในคืนวันนั้นเลยทีเดียว เรียกว่า กรรมทันตาก็คงจะไม่ผิดนัก ทุกใดให้แก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัวอย่างแน่นอน จากวันนั้น มันยิ่งเป็นการยืนยันว่า หลวงพ่อปาน ท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนายอิ่ม ต้องมาอุ้มท่านจากโบสถ์ ไปประดิษฐานที่ศาลาร่วมใจหน้าวัดเหมือนเดิม จนกว่าจะบูรณะซ่อมแซมอุโบสถหลังใหม่ที่ถูกไฟไหม้ให้เรียบร้อย จึงค่อยอัญเชิญท่านกลับ หลวงพ่อปาน ก็ยังคงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคนชาวบ้านทุกตำบล ตราบจนเท่าทุกวันนี้ ค่ะจบแล้วนะคะคุณผู้ฟังและน้องๆคะ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะคะก็ยังคงเป็น สุภาษิต แล้วก็ความจริงที่ทุกคนไม่สามารถจะปฏิเสธได้เลยนะคะ
จะมีความสุข ห่างไกลความทุกข์ ทำดีให้ใจผ่องใส ความชั่วไม่ทำ ตอกย้ำไว้ในใจ จดจำเอาไว้ ทำดีและต้องได้ดี กล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่ไม่สร้างทุกข์ ให้ใจเป็นสุข เวลาที่เราทำดี เรามารวมใจ รู้รักสามัคคี น้ำใจไมตรี ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแก่กัน โลกสีวิไล ก้าวไกลหมุนไปตามยุค อย่ามัวสนุก เตือนใจให้รู้เท่าทัน มาทำความดี สะสมเอาไว้ทุกวัน โลกจะสุขสันต์ พอเราทุกคนทำดี
ค่ะน้องๆคะนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะก็คงจะเป็นอุทาหรณ์ได้ดีนะคะสำหรับคุณผู้ฟังหรือว่าน้องๆท่านใดนะคะที่คิดว่าผลแห่งกรรมไม่มีทำดีทำไมผลไม่มีไม่มีความดีติดตามมาสักทีหรือว่าน้องๆท่านใดนะคะที่คิดว่า ทำชั่วแล้ว ทำไมผลแห่งชั่วไม่มีก็เลยฝืนที่จะทำความชั่วนั้นต่อไป อย่าชะล่าใจนะคะ ฟ้ามีตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขารับรู้นะคะใครทำดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ใครทำชั่วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รับรู้เช่นกัน
และต้องได้
เหมือนนายยมในนิทานกฎแห่งกรรมที่เรานำมาเสนอคุณผู้ฟังและน้องๆฟังในวันนี้นั่นเองนะคะ
ให้ใจ เป็นสุข เวลา
ค่ะขอบพระคุณในการติดตามรับฟังนิทานกฎแห่งกรรมทุกๆวันนะคะและเราก็จะพยายามที่จะคัดสรรแง่มุมในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมนะคะสู่การรับฟังของคุณผู้ฟังและน้องๆทุกๆวันค่ะ
เพื่อแก่ใจ
วันนี้นิทานกฎแห่งกรรมหมดเวลาต้องลาคุณผู้ฟังและน้องๆไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในวันต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ